ภิวาเทมิ
สว
วากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังเจวะ พุทธานุสตินิยังจากโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะ
โต อะระหะโตสัม
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโขปนะภะคะวัน
ตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสา ทาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ
หันธรรมยังพุทธาภิกิเกงกโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุชนตังกมรังวสุโร วันทามหังสมรณังศิลสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปฐมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง พุทธาสาหัสมิทาโสวาโทเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสคาตาจาวิทาตาจอิตาสเม พุทธาสาหังนิยาเทมิสัญญัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิพระเทวสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนายังบุญยังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสา กายเนวาจายาวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุวจยันตัง การันตเรสังวริตงวะพุทเท
หันธรรมยังธัมมานุสติ
นยังกโรมเส วาคาตุภควตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ
หันธรรมยังธัมมาภิกิติกโรมเส
สวากาตตาทิคุณโยภวเสนะเสยโย โยมาคปะกปาริยติวิโมกเพโท ธัมโมกุโรกปัตนาตทาริธารี วันทามหังธรรมหรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมาสาหสมิทาโสวาธโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตาสเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสรัญชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิธัมมเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสา เยนวาจายวจิตสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคณาตุวจยันตังการันตเรสังวริตุงวทัมเม
หันธรรมยังสังฆา สตินิยังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายครานิอาถาปุริสาปุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส
สัทธามัสโสปฏิติทุนาทิโยโต โย ธาปิโทอริยบุคราสังคเสโต ศีลาทิธรรมปาวราสยกายจิตโต วันทามหังธรรมริยานาคานังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสรณังเขมามุตตามัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆาสาหาสมิทาโสวาสโกเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเทเมสาริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง อาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันตมาเนนายังปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสา กายนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตัวจยันตัง การันตเรสังวริตุงวสังเค
หันธรรมยังอธิตาปัจเวคณาปทังคณามาเส
Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisallānārāmatthaṃ paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti.
Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi
vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te.
ชาราภุชาเยปิจาอัน มาสังเสรชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สาเพปิโดคัสสะกโรนตุสังขยัง อาตุจิรังสตังธัมโมธัมมตาราชบุคลา สังโฆโหตุสมาโกวาอัตถายจาหิตายาจา อภิรักขันตุสธัมโมสเพปิธัมมจาริโน พุทธิสัมปาปุณเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาดารังปเวชันโตกะเรเทโวภวัสตุ วุฒิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมธาเน มาตาปิตาจาตราชังนิจังลาคันติพุทธกัง เอวังธรรมเมนราชาโนปจังละคันตุสัพพทา
หันธรรมยังพุทธสังฆังคาทายโยพันนาเส สัมพุทโธทิปทังเสโต
ทิปทังเสโต
นิสินโนเกวมัชชิเม โกนทัญโยอุปปาเชจาคณิเยจักาสโป
ทัญโยปิ
สาลีพุทโธจะทักขิเนอาลติเยอุปาลีจา
ติพุทโธจะทักขิ
ปัจฉิเมปิจานันโทคายะเพจะกวังปฏิ โมคคลาโนจะโอตะเลอิสาเนปิจลานุโล อิเมโกมังคลาพุทธาสาเพหิตาปฏิทิตา วันทิตาเตจะอัมเหหิสกาเลหิจะภูสิตา เอเตสังฆานุภาเวนัสสะทาโสเทภวันตุโน อิเกวมัจจันทนมัสเนยังนมัสสมาโนรัตนัตยังยัง ปุญญาภิสันทังวิปุรังอรัตตัง ตัสสานุภาเวนะ อันตรายโย ขันธมยังอุทิสานาทิธานิกาทายโยภนาเส อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌยาคุณุตรัง
ปุญญกัมเมนะอุปชายาคุณุตตรัง อาจาริโยปการาจามตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา ธรรมมาราชาอินทาจาตุโลกปาราชาเทวตา ยโมเมตามานุสัจจามชัตตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปะกตานิเม Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena rogāsaṃ labhantu mā.
Ukāsa vandāmi bhante kesiyaṃ
sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā.
Ukāsa
vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ
khamatha
me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto
bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ
namāmi.